อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
พบกับเราสองคนในรายการคู่ซี้ขี้สงสัย
รายการที่จะทำให้คุณเข้าใจระบบการเงินอิสลามมากขึ้น
โอ้โห ตัวแวร์
ฟะฮัด
ครับ
คุณเคยจ่ายหนี้ล่าช้าไหม
ไม่เคย
ไม่เคยจ่ายช้า
ไม่เคยจ่ายเลย โอ้โห
<laughs>
นี่เพราะว่าผมเป็นคนไม่มีหนี้ไงอ่า
อ๋อคนรวย
ไม่มีบ้าน ไม่มีรถอ่า
โอ้
ก็คือทำงานไปวันๆหนึ่ง
นี่ โอ้ออกออกแนวขัดสนแล้วเนี่ย
<laughs> หยอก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 อ่าแล้วก็ยังไงมีคำถามอะไร
เออหยอกหยอกอ่าโอเค ก็สัปดาห์นี้มีคำถามมาถามว่าธนาคารอิสลามเนี่ยที่คิดค่าปรับจากลูกหนี้ที่จ่ายล่าช้าเนี่ย
อืม อืม อืม
คิดได้หรือเปล่ามันมันคือดอกเบี้ยหรือเปล่า
โอ้น่าสงสัย โอ้นี่ก็อีกข้อหนึ่ง
นะฮะเดี๋ยวไปฟังคำตอบกันนะครับ
ครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ จริงๆแล้วเรื่องของการไปคิดค่าปรับกับ ลูกค้าที่ชำระหนี้ล่าช้าเนี่ยนะที่ชำระล่าช้า มันเป็นสิ่งต้องห้าม จริงๆแล้วทำไม่ได้ นะแล้วก็เข้าข่ายเป็นเรื่องที่ขัดต่อหลักชะรีอะห์ อ่าก็คือ ตรงนี้มันเป็นเรื่องของการไปกำหนดนะแก่ลูกหนี้ ซึ่งกรณีเกิดการชำระหนี้ล่าช้าไอ้การไปปรับเนี่ยเท่ากับไปกำหนดมันก็ไม่ต่างอะไรกับดอกเบี้ยมันคือดอกเบี้ยนั่นเอง ซึ่ง อิสลามมองถึงความ จำเป็นในสภาวะที่เป็นจริงความเป็นจริงมันเกิดขึ้น ก็คือมันมีการล่าช้าเกิดขึ้น และมันก็มีสภาวะที่จำเป็นก็คือถ้าไม่กำหนดนะค่าปรับขึ้นมาเนี่ย สิ่งหนึ่งมันก็คือเสียเรื่องวินัยทางการเงิน นะ แต่ในขณะเดียวกันไอ้ส่วนที่ได้มาจากตรงนี้ จะเข้าไปสู่ในเรื่องของแชร์ริ่งในเรื่องของเอ่อสาธารณกุศลเรื่องของสิ่งที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับรายได้ของธนาคาร นะคือระบบตรงนี้ยังมีความจำเป็นอยู่ถ้าไม่มีก็จะทำให้ธนาคารอาจจะเสียหายในขณะเดียวกันลูกค้าก็ขาดวินัยทางการเงิน
เฮ้ย
ยังไงได้ฟังคำตอบแล้ว
รู้สึกทำแม่งทำแม่งว่ะมีกลิ่นมีกลิ่น
กลัวมีประเด็น
จะมา กลัวมีประเด็นแน่เลยเนี่ยดราม่าชัวร์
กลัวมีดราม่า เดี๋ยวเดี๋ยว
ชัวร์
ไปฟังคำตอบอีกคำตอบหนึ่งจากอาจารย์อรุณนะฮะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ นะครับก็มีคำถามว่าทำไม ธนาคารอิสลามเนี่ยจึงต้องมีค่าปรับ นะครับ ในการ ใช้คืนหรือการผ่อนชำระล่าช้าของลูกค้าด้วยนะครับ ก็เป็น ประเด็นหนึ่งที่ น่าสนใจนะครับเพราะว่าดูแล้วจะไปคล้ายคลึงกับธนาคารพาณิชย์ทั่วไป ที่เขาก็มีการปรับ แต่ในธนาคารอิสลามนั้นเนี่ยมันมีข้อแตกต่างกันนะครับว่าการปรับ ของธนาคารอิสลามนั้นเป็นการปรับเฉพาะงวดนะครับที่ขาดส่งเท่านั้นนะครับ เป็นการปรับเฉพาะงวดที่ขาดส่งเท่านั้น โดยที่ไม่ได้คิดเอาจำนวนเงินทั้งหมดที่ ยังค้างชำระมาคิดด้วย นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือข้อแตกต่าง ถ้าหากว่าลูกค้า นะครับของธนาคาร ขอสินเชื่อจากธนาคารไปแล้วก็ไม่ยอมใช้คืน นะครับ ก็จะทำให้เสียระบบการเงิน แล้วก็ทำให้เกิดเป็นหนี้เสีย นะครับ จะก่อให้เกิดผลเสียหายทั้งกับ ลูกค้าของธนาคารเองและก็ธนาคารด้วยนะครับ ก็จะเกิดความเดือดร้อนขึ้น แต่ว่าค่าปรับที่ได้จากการล่าช้าการผ่อนชำระคืนของลูกค้านั้นเนี่ย ทางธนาคารไม่ถือเป็นรายได้ นะครับ จะนำไปเข้าบัญชีอีกประเภทหนึ่ง ก็คือบัญชีการกุศล เพื่อนำเอาเงินเหล่านี้เนี่ยไปใช้ในกิจการที่เป็นสาธารณประโยชน์ นะครับ ไม่ได้เข้ามารับรู้เป็น รายรับของธนาคารแต่อย่างใดนะครับ
เห็นไหมเห็นไหม
อืม
ทุกการกระทำมีเหตุมีผลอยู่
น่าคิด อืม
ถึงแม้การคิดค่าปรับจะไม่มีในระบบการเงินอิสลาม
ครับ อืม
แต่ที่ต้องมีเพราะว่าเป็นการฝึกวินัยสร้างวินัยทางการเงิน
อา ดัดนิสัยนิดหนึ่ง
เนี่ย นิดนึงเพราะไม่งั้นบางคนมีเจตนามาขอแล้ว
อา ตั้งใจจะล่าช้าเลยโอ้โฮจะเบี้ยวเลย
ตั้งใจจะเบี้ยวเลยดีกว่าเนี่ยเพราะฉะนั้นจึงต้องคิดค่าปรับตรงนี้
อา
อีกทั้งธนาคารก็มีค่าใช้จ่ายในการทวงถามเอกสารโน่นนั่นนี่
อา มีต้นทุน มีต้นทุนอาแล้วเดี๋ยวก่อน
ถูกต้องครับ อัน
ค่าเบี้ยปรับไปไหนต่อ
อ่าอันนี้คืออันนี้คือสิ่งที่
อา
iBank แตกต่างจากที่อื่นคือ
ครับ
เงินค่าปรับตรงนี้ไม่ได้เอามาคำนวณมาเป็นรายได้ของธนาคาร
อ๋อ
ส่วนจะเอาไปทำอะไรนั้น อี พี หน้าแล้วกัน
อีพี วันนี้ก็ชัดเจนนะ
ชัดเจน
ยังไงผมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ Subscribe ใต้นี้ด้วยนะ
อืม
แล้วก็พบกันใหม่ครับผม สำหรับวันนี้ยังไง
iBank ใครๆก็ใช้ได
iBank ใครๆก็ใช้ได้
้
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์